วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการควบโอนกิจการนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเงื่อนไขในการควบโอนกิจการเนี่ยนะครับกฎหมายตัวแรกเลยนะครับที่ผู้ประกอบการหรือนักบัญชีจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับเขาเรียกว่าต้นน้ำของการควบโอนกิจการก็คือประมวลแพ่งพาณิชย์ในประมวลแพ่งพาณิชย์เนี่ยพูดถึงเรื่องของการควบโอนกิจการนะครับขั้นตอนก็คือเราจะต้องมีการมติพิเศษในเรื่องของการควบกิจการเข้าด้วยกันซึ่งมติพิเศษเนี่ยก็ใช้คะแนนเสียงผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า3ใน4นะครับแล้วก็มีขั้นตอนในเรื่องแจ้งหนังสือการประชุมรวมทั้งมีหนังสือประกาศหนังสือพิมพ์แล้วก็มีหนังสือไปยังเจ้าหนี้เพื่อให้คัดค้านนะครับต้องแจ้งเจ้าหนี้ทุกรายของกิจการทั้ง2บริษัทหรือว่ากิจการทั้ง2นิติบุคคลที่จะควบกันเนี่ยนะครับว่ามีเจ้าหนี้คนไหนบ้างที่ไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านเนี่ยก็ให้คัดค้านมาภายใน60วัน นะถ้าไม่คัดค้านมาภายใน60วันนะครับตามเงื่อนไขกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นอีกครั้งหนึ่งทั้ง2บริษัทเนี่ยนะครับประชุมผู้ถือหุ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่ นะครับเมื่อมีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่ก็ต้องไปจดให้แล้วเสร็จภายใน14วันนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนเบื้องต้นฉะนั้นการควบโอนกิจการเนี่ยผู้ประกอบการเองจะต้องรู้ก่อนนะครับในเรื่องของประมวลแพ่งและพาณิชย์นะครับฉะนั้นถ้าใครจะควบโอนกิจการนะถ้าเกิดว่าเจ้านายต้องการจะรู้ว่าควบโอนกิจการยังไงบ้างเราก็ต้องไปเปิดดูประมวลแพ่งพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องของการควบโอนกิจการก่อนนะครับก็ขั้นตอนก็เป็นไปตามข้อกฎหมายอ่านไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับทีนี้เรามามองในมุมของภาษีบ้างนะครับมุมของภาษีเนี่ยการควบโอนกิจการเนี่ยก็มีภาษีที่เกี่ยวข้องที่ชัดเจนเลยก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ย เรายกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่า A นะครับบริษัท A นะครับต้องการที่จะควบรวมกับบริษัท B นะครับเมื่อควบรวมกันแล้วอาจจะเป็นชื่อว่าบริษัท C นะครับฉะนั้น A ตกลงนะครับไปทำขั้นตอนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการควบโอนกิจการแล้วมีมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นมีการลงหนังสือพิมพ์มีการแจ้งเจ้าหนี้ นะครับเมื่อตกลงปรงใจที่จะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย A บวก B และเป็น C เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับในที่นี้เนี่ยการควบโอนกิจการเนี่ยนะครับควบหรือโอนกิจการเนี่ยจะต้องโอนมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่า A โอนไปให้ C แค่ส่วนหนึ่งหรือ B โอนไปให้ C แค่ส่วนหนึ่งถ้าโอนไปเพียงแค่ส่วนเดียวเนี่ยจะไม่เรียกว่าการควบกิจการแต่จะเป็นการโอนแค่บางส่วนถ้าโอนแค่บางส่วนกับโอนทั้งหมดเนี่ยโอ้ข้อแตกต่างทางกฎหมายภาษีเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าโอนแค่บางส่วนมันก็คือการขายทรัพย์สิน หรือหนี้สินเพียงบางส่วนเท่านั้นเอง นะครับไม่ใช่การควบกิจการนะเป็นแค่โอนแค่บางส่วนฉะนั้นที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยก็คือการควบโอนกิจการทั้งหมดทรัพย์สินในบริษัท A หนี้สินในบริษัท A ส่วนลงทุนของบริษัท A จะต้องโอนไปยัง C ทั้งหมดเช่นเดียวกับ B นะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหนี้สินทุนก็ต้องโอนไปที่ C ทั้งหมดฉะนั้นเมื่อ A บวก B แล้วเป็น C เนี่ยในหมวดของงบดุลเนี่ยนะครับทรัพย์สินรวมกัน A บวก B A มีเท่าไหร่ B มีเท่าไหร่เมื่อไปเป็น C แล้วเนี่ยรวมกันจะต้องเท่ากันนะครับเช่นทรัพย์สินของ A มีอยู่100ของ B มีอยู่20เมื่อควบรวมกันแล้วเนี่ย C มันจะต้องมีทรัพย์สินอยู่ที่120ฉะนั้นจะต้อง A บวก B แล้วต้องไปเป็น C นะครับนี่หมายถึงว่าโอนทั้งหมดฉะนั้นเมื่อโอนทั้งหมดแล้วเนี่ยหลายๆคนก็สอบถามว่าอาจารย์แล้ว A กับ B เนี่ย จะเป็นยังไงก็คือเมื่อโอนก็เท่ากับเลิกกิจการ นะครับเมื่อเลิกกิจการเนี่ยนิติบุคคลเดิมก็สิ้นสภาพการเป็นนิติบุคคลนะครับในทางภาษีเนี่ยคุณก็ต้องไปแจ้งเลิกภายใน15วันนับแต่เจ้าพนักงานรับจดเลิกนะครับรับจดเลิกในที่นี้ก็คือจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์เมื่อเราแจ้งเลิกที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนับจากนั้นอีก15วันเนี่ยคุณต้องไปแจ้งต่อสรรพากรด้วยนะครับว่าคุณมีภาษีต้องชำระอะไรบ้างนะถ้าเกิดคุณไปแจ้งล่าช้าเนี่ยภาษีสมมุติชำระแค่100เดียวเนี่ยจะโดนภาษีเพิ่มอีก1เท่าเป็น200เลยแล้วเมื่อเลิกกันเนี่ยนะครับบริษัทที่เก่าที่เลิกไปแล้วเนี่ยมีภาระไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหนี้สิน นะครับหรือภาษีเนี่ยบริษัทใหม่ก็ต้องไปเสียแทนด้วยฉะนั้นบริษัทเก่าที่เลิกกันนะมันก็ผูกพันไปถึงบริษัทใหม่ด้วยฉะนั้นบริษัทใหม่ที่จะเกิดขึ้นจากการควบกิจการเนี่ยต้องรับไปทั้งทรัพย์สินหนี้สินและทุนฉะนั้นเวลาการควบโอนกิจการเนี่ยในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากเท่าไหร่เพราะว่าทรัพย์สินและหนี้สินณวันเลิกกิจการเนี่ยนะครับก็บอกว่าให้ตีราคานะครับตีราคาจากการโอนเนี่ยให้ใช้ราคาตามตลาดณวันเลิกนะแต่ว่าไม่ถือเป็นรายได้หรือถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลส่วนในทางบัญชีเวลาโอนไปเนี่ยไอ้ทรัพย์สินที่โอนไปเนี่ยให้ยึดราคาตามมูลค่าตามบัญชีเลยA โอนไป C แล้วเนี่ยสมมุติทรัพย์สินเนี่ยซื้อมา1ล้านตัดค่าเสื่อมไปแล้วเนี่ย3ปี600,000เหลือ400,000ก็โอนไปแค่400,000พอโอนไป400,000ไปที่บริษัท C ซึ่งเปิดใหม่แล้วเนี่ย เขาบอกเวลาคิดค่าเสื่อมเนี่ยต้องเอา400,000เนี่ยคิดต่อจากที่ A เคยคิดไปนะครับก็คือคิดต่ออีก2ปีไม่ใช่เอา400,000ไปคิดใหม่5ปีนะครับอันนี้หลายคนก็จะยังสับสนอยู่นะดังนั้นทรัพย์สินที่เราโอนไป1ล้าน นะมีบุ๊กณวันโอนเนี่ยมูลค่าตามบัญชีเนี่ยเหลืออยู่400,000คุณก็โอนไปแค่400,000พอโอนไปบริษัทใหม่400,000เนี่ยค่าเสื่อมเนี่ยให้คิดได้เพียง2ปีนะครับคิดต่อไปเลยนะไม่ใช่ไปเริ่มคิดใหม่ทีนี้ในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายก็ให้คำนวณตามมาตรา65นะครับแล้วมาตรา65ทวิ นะครับฉะนั้นก็ไม่น่าจะยุ่งยากเท่าไหร่ในเรื่องของ ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับแต่ส่วนมากแล้วที่มีปัญหากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาของภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยมีประเด็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเยอะมากนะครับแล้วก็หลายคนเมื่อโดนประเมินภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเนื่องจากทำผิดขั้นตอนเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ทรัพย์สินสินค้าณวันที่โอนไปยัง C เนี่ยปกติแล้วเนี่ยการควบหรือการโอนกิจการทั้งหมดเนี่ยจะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับแต่ถ้าคุณทำไทม์ไลน์ไม่ชัดเจนไม่มีการวางแผนเนี่ยทรัพย์สินที่โอนไปเนี่ยนะครับคุณจะต้องไปเสียภาษีมูลค่าเพิ่มถือเป็นการขายด้วย นะครับซึ่งก็เคยมีเคสอยู่บ่อยๆมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับเช่นว่า A ตกลงกับ B แล้วจะไปเป็น C เนี่ยณวันที่คุณตกลงคุณมีมติเนี่ยนะครับแล้วคุณยังไม่จดเลิกเนี่ย คุณจะต้องไปจดบริษัท C เนี่ย ที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเตรียมไว้ก่อน นะครับเข้าใจเนาะ A ตกลงมีมติที่จะร่วมกับ B เพื่อเปิดเป็น C เมื่อตกลงแล้วเนี่ย C เนี่ยต้องไปจดทะเบียนบริษัท C เนี่ยรองรับไว้ก่อนที่กระทรวงพาณิชย์จดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไปจดเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเตรียมไว้ก่อนเลยเมื่อเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยเอา A กับ B เนี่ยโอนมาที่ C คุณจะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ นะครับเพราะไม่ถือเป็นการขายรวมทั้งทรัพย์สินด้วย นะครับซึ่งผมเคยมีประเด็นเนี้ยนะครับที่ว่ามีการควบกิจการกันนะและผิดขั้นตอนเนี่ยไอ้ทรัพย์สินที่เข้าใจว่าได้รับยกเว้น นะครับสินค้าคงเหลือที่เข้าใจว่าได้รับยกเว้นเนี่ยกลับมาต้องเสียภาษีขาย นะครับฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้มากเลยแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ติดพันมาจากบริษัทเดิมไม่ว่าจะบริษัท A หรือบริษัท B เนี่ย C เนี่ยถือเป็นรายจ่ายได้ที่มีประเด็นบ่อยๆก็คือ A กับ B เนี่ยโอนมาเป็น C ปุ๊บเนี่ยพอเป็นบริษัทใหม่เนี่ยพนักงานก็จะมีปัญหาแล้วเพราะว่าอายุของพนักงานเนี่ยมันจะขาดตอนไปไหม นะคุณทำ A มา20 ปี ทำ B มา10 ปีพอโอนมาเป็น C มันเท่ากับบริษัทใหม่แล้วการนับอายุพนักงานน่ะที่จะเกษียณที่จะได้ผลประโยชน์พนักงานตามกฎหมายแรงงานเนี่ยแล้วจะนับยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการตั้งสำรองผลประโยชน์พนักงานเนี่ย นะครับและมีการนับอายุงานต่อเนื่องเนี่ยทางกฎหมายภาษีก็ยินยอมให้ถือเป็นรายจ่ายได้นะครับสมมติว่าโอนมา1ปีพนักงานที่ทำงานมา20ปีเนี่ยลาออก C ต้องการจะจ่ายเงินนะไอ้ตามอายุงานกฎหมายเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเป็นการโอนเข้ามาทั้งทรัพย์สินหนี้สินรวมทั้งภาระต่างๆหลายคนก็จะมีประเด็นในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเยอะมากนะครับในเรื่องของการควบกิจการเนี่ยเรื่องของการที่บริษัทเก่า นะครับมีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายค้างมาเช่นบริษัท A เนี่ยมีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายซึ่งสามารถขอคืนได้เนี่ย1 ล้านบาทบริษัท B มีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายเนี่ยซึ่งสามารถขอคืนได้ 500,000 บาทรวมแล้วเนี่ยถ้าโอนมามันก็จะเป็น1.5 ล้านไอ้ภาษีที่โอนมาแล้วซึ่งยังมีสิทธิ์ขอคืนได้ภายใน3ปีเนี่ยถามว่าโอนมาที่ C แล้วให้ C ไปขอคืนเนี่ยได้ไหมคำตอบก็เลยคือว่าไม่ได้นะครับภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายแม้ว่าจะเป็นทรัพย์สินความจริงแล้วโอนมาเนี่ยมันจะต้องสามารถโอนได้เขาบอกต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีการควบโอนกิจการกัน นะครับฉะนั้นถ้าคุณมีภาษีที่จะขอคืนเนี่ยคุณจะต้องขอคืนในนาม A หรือในนาม B ให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน นะครับแล้วคุณถึงจะควบโอนกิจการกันได้ นะเช่นเดียวกันกับภาษีซื้อถ้าคุณกรอกแบบภพ30เนี่ยมันมีช่องภาษีซื้อเครดิตยกไปเนี่ย นะครับพอคุณจะโอนจาก A ไป C โอนจาก B ไป C เนี่ย คุณไม่สามารถจะโอนได้นะครับมันติดตัวเฉพาะนิติบุคคลเก่าเท่านั้น นะครับกรณีนี้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าภาษีซื้อหรือเครดิตภาษีที่กรอกติดไว้ในแบบเนี่ยนะครับคุณต้องไปขอคืนเท่านั้นนะไม่สามารถที่จะโอนไปให้ C ทำการขอคืนแทนได้ นะครับฉะนั้นนี่ก็เป็น2เรื่องนะครับที่จะต้องระวังก็คือเรื่องภาษีถูกหักหน้าที่จ่าย นะครับซึ่งคุณต้องขอคืนก่อนที่มีการควบโอนกิจการ2ก็คือภาษีซื้อ นะครับหรือภาษีที่คุณเครดิตไว้เนี่ยคุณต้องไปขอคืน นะครับ3ภาษีที่เกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มในการโอนสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยคุณต้องไปจด C รอไว้ก่อนนะหลายคนเนี่ยพอ A กับ B เลิกก็ไปจด C พอไปจด C เนี่ย บางทีไม่ได้จด VAT เตรียมไว้พอโอนเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่า C ยังไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเลยแล้วคุณโอนเข้าไปเนี่ยคุณก็จะไม่ได้รับยกเว้น นะครับเพราะถือเป็นการขายฉะนั้นคุณต้องไปจด C แล้วจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเตรียมไว้ก่อนนะครับขั้นตอนนี้อันตรายมากนะครับต้องระมัดระวังและอีกกรณีหนึ่งที่มีคำถามถามมาบ่อยๆนะครับในเรื่องของการควบโอนกิจการเนี่ย นะครับก็คือเรื่องของการที่เราขายสินค้าเก่าไปแล้วเนี่ย นะครับก่อนที่จะมีการควบกิจการเนี่ยและได้ออกใบกำกับภาษีไปแล้วต่อมาเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ที่ออกใบกำกับภาษีไปเนี่ยนะมันมีราคาที่ผิดพลาดเช่นเราจะต้องมีการส่งไป10ชิ้นเนี่ยชิ้นละ100บาทแต่เราไปคีย์ว่า10บาทตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง นะซึ่งส่งไปแล้วด้วย นะครับฉะนั้นเวลาจะออกใบเพิ่มหนี้ นะ A เคยส่งไปแล้ว100ชิ้นชิ้นละ100ความจริงแล้วแต่ส่งไป100ชิ้นพิมพ์ยังไงไม่รู้เป็นชิ้นละ10บาทเราก็เก็บเงินเขาขาดไปทีนี้มันโอนมาเป็น C แล้วเนี่ยควบมาเป็น C แล้วเนี่ยอีก2เดือนผ่านมาถึงจะรู้เนี่ยถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ใบเพิ่มหนี้เนี่ยที่ออกไปในนาม A เนี่ยเวลาวันนี้มันเป็น C แล้วเนี่ย เราจะเพิ่มหนี้ใน A หรือใน C ความจริงก็คือว่าใน A มันเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะเราเลิกไปแล้ว กฎหมายก็ยอมที่จะให้ออกใบเพิ่มหนี้เนี่ยในนามชื่อของ C ได้ ใบลดหนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือประเด็นที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับหรือกรณีที่บริษัทเก่าเนี่ยนะบริษัท A เนี่ยได้รับบริการก่อนควบกิจการ สมมุติว่าเราจ้างคนเข้ามาทำโกดังของบริษัท A เนี่ย1 ล้านบาทเราก็ยังไม่ได้จ่ายเงินก็เลยแล้วเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอทำเสร็จเนี่ยเราแจ้งไปให้เจ้าหนี้แล้วเพราะเขาเป็นเจ้าหนี้เราเขาก็ไม่ได้คัดค้านอะไร ปรากฏว่าวันที่จะจ่ายตังค์เนี่ย A ไม่อยู่แล้วมันกลายเป็นบริษัท C แล้วเนี่ยเขาบอกถ้าอย่างนี้เนี่ยผู้ที่มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายเนี่ย มันก็จะเป็น C แล้ว ฉะนั้นก็จำง่ายๆ อันนี้ก็ไม่ลึกลับซับซ้อนนะครับว่าทรัพย์สินหนี้สินทุนที่โอนไปเนี่ย นะบริษัทเก่าก็หมดภาระไปทันทีก็เท่ากับบริษัทใหม่เกิดขึ้น ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบเพิ่มหนี้ใบลดหนี้หรือเรื่องของการหักหน้าที่จ่ายที่เกิดขึ้นภายหลังจากการควบโอนกิจการแล้วเนี่ยบริษัทใหม่เนี่ยจะเป็นผู้ทำทั้งสิ้น บางทีเขาบอกว่ามันมีอย่างกรณีบริษัท A เนี่ยซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยนะเกิดขึ้น ก่อนที่จะจดมาเป็น C ต่อมาเนี่ยเขาบอกไอ้บริษัทเนี่ยเขาก็ปัจจุบันสมมุติงานบริการเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้พอเขาจะมาเก็บเนี่ย เขาก็จะต้องมาเก็บเป็น C และภาษีซื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องภายหลังจากมีการที่เลิกแล้ววันที่ บริษัท C เนี่ยเข้าอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ฉะนั้นขั้นตอนที่สำคัญนะครับในเรื่องของการควบโอนกิจการเนี่ยก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจที่หลายคนเนี่ยผิดพลาดกันบ่อย แล้วก็ถ้าบริษัทที่มีทรัพย์สินที่เยอะเนี่ยแล้วมานั่งเสียเบี้ยปรับเสียเงินเพิ่มเนี่ยนะครับแล้วก็แก้ไขลำบากแล้วด้วยนะฉะนั้นการควบโอนกิจการสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคุณจะต้องวางแผนแล้วก็ทำไทม์ไลน์ให้ดีสำหรับเรื่องการควบโอนกิจการเนี่ยประเด็นสำคัญก็มีเท่านี้นะครับสิ่งที่นักบัญชีผู้ประกอบการต้องรู้ก็คือ 1 ประมวลแพ่งพาณิชย์นะครับในเรื่องของขั้นตอนนะครับซึ่งผมว่าอันนี้ไม่ยากนะครับ search ดูหรือให้สำนักงานบัญชี หรือบริษัทที่รับจดทะเบียนเนี่ยเขาทำให้ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับขั้นตอนที่ยากก็จะเป็นเรื่องภาษีมากกว่าต้องอาศัยความเข้าใจเช่นในเรื่องของภาษีนิติบุคคลรายจ่ายเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถถือเป็นรายจ่ายได้เลยนะครับต่อเนื่องกันภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายคุณจะยกมาไม่ได้คุณต้องขอคืนให้เสร็จก่อนหรือภาษีซื้อนะครับคุณยกมาไม่ได้คุณต้องขอคืนให้เสร็จก่อนแล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของการจดทะเบียนคู่กันเนี่ยเมื่อ A กับ B มีมติแล้วเนี่ยคุณต้องไปจด C ไว้ก่อนเลยจด C เสร็จคุณต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มเตรียมรอไว้ก่อน เพราะในวันที่โอนเข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อระบบ VAT ชนกับระบบ VAT เนี่ย นะก็จะได้รับยกเว้นภาษี ขายจากทรัพย์สิน นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าจด C ไว้เหมือนกันแต่คุณไม่ได้ไปจดเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ก่อนแล้วเผลอโอนเข้ามาเนี่ยทีนี้นะครับคุณจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะต้องระวังส่วนนี้นะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับเรื่องของการควบโอนกิจการเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากแต่ต้องละเอียดนิดนึงเพราะว่าวันที่เสียภาษีเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะหนักกว่าเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ